แล้วการอยู่กับ Denji เป็นไงบ้าง ก็อามันนะ นายก็ก็นายก็รู้
แย่ใช่ไหม
แย่มาก
แล้วเขาทำอะไรล่ะ
คือมันเลือกแดกอาหารแล้วหลังจากนั้นมันก็ชอบทะเลาะกับพาวเวอร์แล้วมันก็ถามคำถามโง่ๆกับกูเนี่ย กูสาบานได้เอยอาเกะโอ้พระเจ้าอะไรคือเลสเบี้ยนนะเป็นผู้ชายที่ชอบแก้มก้นเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่นายพูดถึงใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ ฉันเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่าเออไม่มึงไม่ใช่ ถ้ามึงคิดอย่างนั้นน่ะก็เลสเบี้ยนเป็นคนที่ชอบแก้มก้นใช่ไหม ก็ใช่ เพราะฉะนั้นฉันควรเป็นเลสเบี้ยน โอ้พระเจ้า
นั่นไม่ได้ทำงานยังไงนะ Denji
โอ้โหโอเคแล้วทำงานไงอ่ะนายรู้ไหมคิจิเบะ
ใช่
นายเคยเจอเลสเบี้ยนมาก่อนเหรอ
เคย
ว่าเขาเป็นใครขอจะได้ปะ
ฉันเริ่มไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้วนะ
Denji นายไม่ใช่เลสเบี้ยนเอางั้นก็บอกฉันเดี๋ยวว่าทำไมเพราะว่าเลสเบี้ยนคือผู้หญิง ที่ชอบแก้มคน อ๋อ และนายเป็นผู้ชาย อ๋อนั่นก็หมายความว่าแก้มก้นที่ชอบแก้มก้นใช่ ฮะ
นั่น นั่นอะไรหรือ Denji
นั่นนะ Denji เลือกคำพูดต่อไปของนายให้ดีๆนะ อะอะไร ฉันแค่จะบอกว่ามันเจ๋งดีโอ้ขอบคุณพระเจ้า อะไรนายคิดว่าฉันจะพูดอะไรบางอย่างอะไม่มันแค่เออก็เออไม่นะนายไม่เคยรู้จักคำว่าเลสเบี้ยนมาก่อนฉันก็เลยคิดว่านายจะพูดนายคิดว่าฉันจะเป็นผู้เหยียดเพศงั้นเหรออะไรไม่นายไม่ไม่ไม่นายคิดไม่นายคิดโอเคกูคิดไอ้สิ่งนั้นเรียกว่าอะไรอีกนะไอ้ บี แอล ที ป่ะ ฉันสนับสนุน บี แอล ที
ฉันคิดว่าเขามีทัศนคติที่ดีนะ
ฉันไม่คาดคิดว่าเขาจะเข้าใจสิ่งนี้ซะด้วยซ้ำ
Denji เพิ่งเข้าใจสิ่งนั้นนะ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่านายเจอเลสเบี้ยน อย่ากดดันเขาที่จะให้เดทกับนายนะ
ได้อะไรคิชิเบะ
นายเข้าใจใช่ไหม
แน่นอนฉันเข้าใจทำไมฉันต้องบังคับพวกเขาที่จะให้มาเดทกับคนที่พวกเขาไม่ต้องการกันล่ะร่างกายพวกเขาอาจจะทำให้ฉันนั้นควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ตามแต่ว่าฉันต้องมูฟออนต่อไปเหมือนปลาที่อยู่ในทะเลแล้วนะ
เฮียไม่เข้าใจจริง ได้แม่งเข้าใจแบบขั้นลึกซึ้งเลยวะโอ้ยเย็ดเค
ทำไมนายดูตกใจจังเลยล่ะ
นายเพิ่งแหกปากใส่เด็กไปที่ห้างเมื่อวานนะ และแม่เขาก็เดินมาบอกว่านายแม่งปีศาจว่ะ
ก็ปีใหม่ฉันคนใหม่ไง
นี่มันครึ่งเดือนของมกราคมแล้วนะ Denji
ช่างแม่งดิฉันกลายเป็นพวกเดียวกันของ เอช บี โอ
นายผ่านการทดสอบแล้วว่ะ Denji
ทดสอบเชี่ยแล้ววะทดสอบแบบไอ้พวกเหยียดเพศหรือเปล่า ใส่เลสเบี้ยนอะ
เมื่อกี้ใครพูดเลสเบี้ยนนะ
โอ้พระเจ้า
โอ้เฮีย
โอ้พระเจ้า คลิปใหม่ไม่รู้มันจะมาตอนไหนแต่ว่าพาวเวอร์เป็นผู้เหยียดเพศ